เจ๊คะ พอจะมีงานให้ฉันกับน้องสาวทำไหมคะ
ฉันอยากได้คนพอดี แต่ว่าต้องใช้แรงยกของหนักนะ เธอกับน้องสาวจะทำได้เหรอ
ทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะงานหนักหรือว่างานเบา เราสองคนก็ทำได้ทุกอย่างค่ะ
งั้นยกลังพวกนี้เข้าไปไว้ในโกดังนะ เสร็จแล้วไปรับเงินกับฉันที่ออฟฟิศ
ขอบคุณมากๆนะคะเจ๊
พี่กิ๊ก หนูเหนื่อยแล้วอ่ะ หนูขอนั่งพักก่อนได้ไหม
เหนื่อยก็ไปพักได้เลยหยง เดี๋ยวส่วนที่เหลือพี่จัดการเอง เรียบร้อยแล้วค่ะเจ๊
ทำงานเร็วดีจัง ค่าจ้างของเธอ เอาไปแบ่งกับน้องสาวคนละ500นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยว พอดีบริษัทของฉันต้องการพนักงานยกของ ฉันเห็นว่าพวกเธอทำงานดี ก็เลยอยากชวนมาทำงานด้วย
แสดงว่าฉันกับน้องสาวจะได้ทำงานที่นี่เหรอคะ
แต่บริษัทของฉันต้องการแค่คนเดียว ฉันอยากให้เป็นเธอนะ ที่มาทำงานกับฉัน
ฉันขอสละให้น้องสาวฉันทำงานที่นี่แทนได้ไหมคะ
เธอรู้ไหม บริษัทของฉันไม่ใช่บริษัทเล็กๆ เธอมั่นใจเหรอ ว่าจะไม่ทำงานกับฉันจริงๆ
ฉันคิดดีแล้วค่ะ ฉันยอมสละโอกาส เพื่อที่จะให้น้องได้รับโอกาส น้องฉันเพิ่งเรียนจบ ฉันอยากให้น้องสาวมีงานที่มั่นคง จะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนฉัน น้องฉันเขาอาจจะใหม่สำหรับเจ๊นะคะ แต่เจ๊เชื่อฉันเถอะค่ะ เขาจะตั้งใจทำงานเต็มที่แน่นอน ฉันกล้ารับปากนะคะเจ๊ เขาจะไม่ทำให้เจ๊ผิดหวัง
ฉันเคารพการตัดสินใจของเธอนะ งั้นพรุ่งนี้บอกให้น้องสาวเธอมาเริ่มงานได้เลย
ขอบคุณนะคะเจ๊ หยง พี่มีข่าวดีจะมาบอก
ตอนนี้ฉันได้เป็นผู้จัดการ ชีวิตฉันประสบความสำเร็จแล้ว แต่กว่าจะได้ขึ้นมาอยู่จุดนี้ ฉันต้องทิ้งตัวตนเก่าๆไป
หยง
พี่จะมาทำไมเนี่ย
พี่เอากล้วยที่พี่ปลูกเองมาฝาก เห็นหยงบอกว่าหยงชอบกิน
ฉันไม่กินของที่ไม่ได้มาตรฐานหรอกนะ พี่เองก็กลับไปได้แล้ว เอากล้วยพี่กลับไปด้วย
ทำไมหยงพูดแบบนี้กับพี่ล่ะ
พี่กิ๊ก พี่ดูพี่แต่งตัวหน่อยสิ ใส่อะไรมาก็ไม่รู้ ฉันเป็นถึงผู้จัดการแล้วนะ ถ้าเกิดคนอื่นเขารู้ว่าพี่เป็นพี่สาวของฉันเนี่ย ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ก็กองไว้ตรงนั้นแหละ
คุณแพมคะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณแพมเห็นนะคะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง ฉันยืนฟังเธอดูถูกพี่สาวของเธออยู่ หยง ฉันยอมรับนะว่าเธอทำงานเก่ง แต่ที่เธอมายืนจุดนี้ได้ เธอคิดว่าเป็นเพราะฝีมือของเธอเหรอ ไม่ เป็นเพราะวันนั้น พี่สาวของเธอเข้ามาขอร้องฉันไว้ต่างหาก เขายอมทิ้งโอกาสของตัวเอง เพื่อให้เธอได้รับโอกาส แต่วันนี้เธอก็พิสูจน์ให้ฉันได้เห็น ว่าแท้ที่จริงเธอเป็นคนยังไง บริษัทของฉันไม่ต้องการคนที่เนรคุณ
เจ๊คะ อย่าไล่น้องสาวฉันออกเลยนะคะ เมื่อกี้น้องฉันไม่ได้ตั้งใจพูดจริงๆค่ะ ให้โอกาสน้องฉันอีกสักครั้งเถอะนะคะ นะคะเจ๊
คุณแพมไม่ต้องให้โอกาสฉันหรอกค่ะ ฉันผิดเอง ฉันยอมรับการตัดสินใจของคุณแพมค่ะ
หยง พูดอะไรออกมา
พี่กิ๊ก ฉันขอโทษที่พูดกับพี่แบบนั้นออกไปนะ ฉันคิดว่าตัวเองได้ดี จนลืมคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป แค่การลาออก มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
ฉันจะให้โอกาสเธอก็ได้ แต่เธอต้องกลับไปคิดทบทวนให้ดี ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจนะ และเธอก็ดูแลพี่สาวของเธอให้ดี ฉันนับถือเขา
พี่กิ๊ก ฉันขอโทษนะคะ